นี่คือเรื่องราวของยอดคุณหมอผู้ช่วยชีวิตเด็กหลายพันคนด้วยซุปแครอทย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด โรคท้องร่วงได้ฆ่าชีวิตเด็กทารกจำนวนมากในเยอรมนี ซึ่งในตอนนั้นเองศาสตราจารย์แอนสท์ โมโรหัวหน้าโรงพยาบาลเด็กในเฮลดินเบิร์กได้พบการทดลองว่าซุปแครอทธรรมดาสามารถลดอัตราการเสียชีวิตของทารกที่เป็นโรคท้องร่วงได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาแนะนำให้พ่อแม่ทำซุปแครอทให้เด็กรับประทานแบบง่ายๆด้วยสูตรของเขาเองโดยมีส่วนประกอบ สาม อย่างก็คือแครอทน้ำและเกลือ ส่วนวิธีทำก็ไม่ยากครับเพียงแค่ทำความสะอาดแครอทให้ดีก่อนจะนำไปต้มจนนิ่มและนำไปร่อนผ่านตะแกรงเติมน้ำเข้าไปให้ได้รวมปริมาณหนึ่งลิตรจากนั้นก็โรยเกลือเข้าไปประมาณสามกรัมปรากฏว่าซุปแครอทของเขาสามารถหยุดอาการท้องร่วงของเด็กทารกได้อย่างไม่น่าเชื่อครับและมันก็สามารถช่วยชีวิตเด็กๆนับพันเอาไว้ได้ต่อมามีการศึกษาพบว่าภายในซุปแครอทจะมีโอลิโกแซคคารายด์ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งที่ช่วยป้องกันแบคทีเรียติดอยู่กับผนังลำไส้และมันสามารถหยุดอาการท้องร่วงได้เมื่อเวลาผ่านไปการรักษาด้วยซุปแครอทก็ถูกแทนด้วยยาปฏิชีวนะแต่การทดลองในปัจจุบันก็แสดงให้เห็นว่าซุปแครอทของศาสตราจารย์โมโรสามารถรักษาอาการท้องเสียที่เกิดจากแบคทีเรียที่ดื้อยาปฏิชีวนะได้อีกด้วย